ครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำอาหารเลี้ยงปลากัดนะครับ นั่นก็คือไข่ตุ๋นนะฮะ ไข่ตุ๋นที่แนะนำในวันนี้นะครับ เป็นอาหารเลี้ยงปลากัดที่ช่วยเร่งให้ปลากัดเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้เลี้ยงปลากัดได้นะครับ หลังจากที่ปลามีอายุสามสัปดาห์ขึ้นไปนะครับ ในส่วนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ปริมาณที่ผมแนะนำในวันนี้ก็คือไข่ไก่หนึ่งฟองนะฮะ ไข่ไก่ที่เรามีนะฮะหนึ่งฟองนะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ เสร็จเรียบร้อยตอกใส่จานนะฮะ ตอกใส่จานนะครับ ตอกใส่จาน เปลือกไม่เอานะฮะ ตอกใส่จานนะครับ เสร็จแล้วตี ตีนะครับ ตีเหมือน เหมือนเราเจียวไข่นะฮะ ตี ตีหรือคนก็ได้นะครับ ตีหรือคน นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นำไปใส่ถุงพลาสติกนะฮะ ถุงพลาสติกก็คือถุงร้อนทั่วๆไปนะฮะ ใส่ถุงเลยครับ ไม่ต้องเติมน้ำนะครับ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว มัดปากถุงนะฮะ มัดปากถุงโดยไม่ต้องให้ถุงใหญ่นะฮะ ให้มันถ้าแบบภาษาทั่วๆไปก็แบบว่ามัดปกติไม่ต้องทำให้มันพองนะฮะ มัดให้แน่นนะครับ มัดให้แน่นนะครับ นะฮะ จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าได้แบบนี้ใส่ใส่ลงไปในหม้อเลยครับ ใส่หม้อนะฮะ แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วเราก็เร่งไฟหน่อยนะครับ นำไปใส่หม้อต้มแบบนี้นะครับ ประมาณสิบนาทีนะครับครับ หลังจากผ่านไปได้สิบนาทีนะครับ เราก็ทำการปิดแก๊สนะครับ เปิดฝานะครับ เราก็จะได้ลูกโป่ง นี่ครับลูกโป่ง จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะฮะ ไข่ตุ๋นนะครับสำหรับเลี้ยงปลากัด เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนำไปให้ปลากัดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเตรียมนะฮะเตรียมเตรียมในการให้อาหารนะครับ หลังจากที่เราได้ไข่ตุ๋นมาแล้วนะครับเราก็ ต้องนำมาบดนะฮะบดกับตะแกรงเหล็กนะฮะตะแกรงหรือกระชอนเหล็กนี้นะครับตะแกรงแบบนี้มีขายที่ร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ วิธีการทำก็ตักมาแค่พอใช้นะครับต้องการ แค่ไหนก็ใช้แค่นั้นนะครับ เพราะว่าที่เหลือนี่สามารถใช้ในวันต่อๆไปได้นะครับ นะฮะตักมาพอใช้นะฮะแล้วใช้ปลายช้อนนะครับปลายช้อนขูดนะครับ วิธีการทำก็จะคล้ายๆกับเต้าหู้ไข่นะฮะ ในส่วนนี้จะเป็นอาหารเสริมนะฮะ แนะนำให้ใช้ เลี้ยงปลากัดนะฮะโดยปกติแล้วก็ประมาณสัก สามสี่ วันให้สักครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นอาหารเสริมให้ ปลากัดเจริญเติบโตเร็วนะฮะ ให้ทุกวันได้ไหมไม่แนะนำให้ทุกวันนะฮะเพราะจะทำให้น้ำเน่าเสียได้นะครับ นะฮะวิธีการก็คือขูดๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ นี่นะครับ คือถ้า ให้ปลาที่ประมาณสักสามสัปดาห์ก็ก็ขูดอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดให้เป็นปลาที่ โตแล้วนะครับเราต้องการเร่งโตนะฮะเร่งโตเพื่อจำหน่าย สมมุติว่าปลาวัยเกินสองเดือนหรือหกสิบวันขึ้นไปเราก็ให้เป็นอย่างนี้ได้นะครับ ให้เป็นชิ้นใหญ่ๆได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปลาที่เกินสามสัปดาห์แต่ไม่เกินสองเดือนนะครับแนะนำให้ใช้วิธีการขูดแบบนี้นะครับ ขูดร่อนแบบนี้นะครับ ฮะหลังจากเราขูดร่อนไปแล้วครับเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันนะครับ วิธีการนำไปให้ปลานะครับ นะครับในขั้นตอนการนำมาเลี้ยงปลากัดนะฮะเราก็สามารถตัก ไข่ที่เราบดไว้แล้วนะฮะตักไข่ที่เราบดไว้แล้วนี้นะครับ เราสามารถตักใส่ให้ ปลาที่เราต้องการเลี้ยง ได้เลยนะครับ อันนี้เป็น แฟนซีนะครับ ปลากัดแฟนซีนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นวัย สามสัปดาห์นะครับวิธีการให้ก็คืออย่างนี้นะฮะไม่ต้องให้เยอะนะครับ ให้ครั้งหนึ่งให้ ทีละน้อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่า ปลากินไม่หมดนะฮะน้ำอาจจะเน่าเสียได้นะครับ พยายามให้ครั้งละน้อยๆนะครับ โดยส่วนตัวผมเองนะฮะผมจะให้ไม่เยอะนะครับ แต่ประมาณ สามสี่ วันผมจะให้ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเร่งให้ปลาโตไวนะฮะไข่ตุ๋นนี่ปลาจะโตไวมากนะครับ ถ้าเป็น ฟาร์มใหญ่ๆเขาจะใช้วิธีนี้นะครับแล้วนำไข่ตุ๋นไปผสมกับ ไรแดงนะฮะ แล้วก็ใส่ บีบบีบให้อาหารนะฮะ ที่เป็นฟาร์มใหญ่ๆเขาจะใช้วิธีนี้นะครับใช้อาหารสูตรนี้กันนะครับ ส่วนใหญ่ใช้วิธีนี้นะครับเพราะว่า ไข่ตุ๋นผสมไรแดงเนี่ยปลาโตไวมากครับ ฮะเห็นไหมฮะปลาก็จะเข้ามากินกันนะครับ ไม่ต้องให้เยอะนะครับตามที่บอกไว้ เอาละครับเหมือนทุกๆคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ